ครับสวนนี้เป็นสวนที่ใช้ต้นตอ เรียกได้ว่าทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดที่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 จำนวนมะนาวที่ปลูกเนี่ยใช้ต้นตอทั้งหมด ส่วนใหญ่เป็นต้นตอมะขวิดนะครับ แล้วก็เป็นต้นตอมะนาวด่านเกวียน ที่เป็นมะนาวด่านเกวียนรอยต่อจะแทบจะดูไม่เห็นนะครับ ก็ ก็ใช้ได้รอยต่อดีครับต้นนี้เป็นมะขวิดนะครับ ต้นตอมะขวิด ดูที่รอยต่อนะครับ นี่ต่อจากสูงขึ้นมาจากพื้นประมาณห้าสิบเซนนะหัวเข่าห้าสิบถึงหกสิบเซน รอยต่อดีครับ เข้ากันได้ดีแล้วมีมี มีหลืบภูบ้าง แล้วก็ลักษณะก็คือ ตัว rootstock ก็ overgrow หน่อย แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาการเจริญเติบโตของต้นดีครับใช้ได้ อายุต้นนี้ประมาณสองปี ทรงพุ่มก็สองเมตร สูงประมาณร้อยแปดสิบถึงสองเมตร ต้นนี้น่าจะเป็นของด่านเกวียนนะครับ รอยต่อไม่เห็น อันนี้มะขวิด คือจะเห็นได้ชัดว่ารอยต่อคือจะมี จะมีหลืบจะมี รอยต่อโอเวอร์หน่อย ต้นต่อ ตอนนี้ก็มะขวิดนะครับ การติดดอกออกผล ใช้ได้นะครับ ต้นแข็งแรง คือต้นนี้นับว่าดกนะครับ เพราะว่าทรงพุ่มไม่ใหญ่ กว้างประมาณสองเมตร แล้วก็สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ กิ่งก้านแข็งแรงครับ อันนี้ก็มะขวิดเหมือนกันครับระยะห่างประมาณสี่เมตร ทรงพุ่มใช้ได้ครับ เล็ก ติดดอกออกผลดีครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างหน่อย